สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ออกจากฟิวเจอร์นะ แล้วก็ยูเทิร์นแรกนะครับ มองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ หาง่ายครับ จากฟิวเจอร์มาร้านก็ ไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ ผมมีนะครับ เพจ Facebook Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ 7 ช่องทางนะครับ ให้ลูกค้าได้แชทถามสินค้านะครับ เพราะว่า ใน YouTube บางทีผมไม่ตอบ แอดมินก็ไม่ได้ตอบนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ เพราะออนไลน์มันเยอะนะครับ เยอะกว่ามาหน้าร้านนะ ผมมีหน้าร้านนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ ซื้อของออนไลน์นะครับ ถามมีหน้าร้านไหม มีเบอร์โทรไหม ถาม2อย่างแค่นั้นนะครับ จบคือของแท้นะครับ พวกนี้คือกระเป๋าพวกนี้อย่างพวกนี้ข้างหลังผมเนี่ย ผลิตรอบเดียวครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ จะไม่ทำซ้ำสองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ กระเป๋าสะพายข้างมาใหม่นะครับ ตอนนี้เดือนนะครับ ตอนนี้เดือน 4นะ วันนี้วันที่2เดือน4 2565นะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ อันนี้ยาวสุดแล้วนะครับ ยาวสุด สายจะเป็นสายแบบ กึ่งสายถักนะครับ เล็กๆบางๆนะครับ แต่ทนแต่แข็งแรงนะครับ ตัวปรับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวปรับจะเป็นตัวนี้นะครับ ปรับได้แล้วก็ตรงปลายนะครับ จะไม่เกี่ยว ประมาณนี้นะครับ <coughs> จะมี2สี สีดำนะครับ แล้วก็ สี มันจะออกขาวๆครีมๆนะลูกค้า ตัวนี้จะไม่ใช่ผ้าแคนวาสแล้วจะเป็นผ้าแบบนี้นะครับ เป็นตารางนะครับ ขาวๆครีมๆนะครับ สีขาวครีม ผมเรียกครีมนะ สีครีมจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางยืดนะครับ สีเขียวนะครับ เปิดได้2ข้างนะครับ ตรงซิปหน้าจะเป็นกึ่งวงกลมนะครับ เป็นกึ่งวงกลม เปิดออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีโลโก้ Converse เล็กๆข้างๆนะครับ จะมีโลโก้ Converse นะครับ แล้วก็ สีนี้นะครับ จะเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นสายผ้านะครับ เป็นสายผ้าจะไม่เหมือนกัน ตะขอเกี่ยวเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นเกี่ยวนะครับ ช่อง2นะครับ ตัวนี้ใส่ของได้เยอะอยู่นะครับ ช่อง2โล่งๆเลยครับไม่มีช่องเพิ่ม ไม่มีช่องเพิ่มนะครับ ไม่มีช่องเพิ่ม โล่งๆเลยก็คือมี1ช่อง2ช่อง ซิปและ1ช่องนะครับไม่มีช่องข้างในเพิ่มนะครับ ข้างหลังเรียบๆนะครับข้างหลังเรียบๆนะครับ ข้างหลังไม่มีช่องนะครับ ผลิตรอบเดียวลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลย สีดำนะครับ ดำก็ดำล้วนเลยนะครับข้างหน้าก็ โล่งๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ โล่งๆนะครับ สินค้าพวกนี้ไม่มีของปลอมนะลูกค้าไม่ใช่ทุกแบบจะต้องมีปลอมนะครับ ของแท้เนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่า ของแท้ผลิตรอบเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีทำซ้ำสองนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดนะครับขนาด กว้างนะครับกว้างคือนี่นะครับกว้างนะครับ กว้าง 10.5 นิ้วนะครับ 10.5 นิ้วนะครับ 10.5 นิ้ว สูงนะครับสูง นะครับ สูง8นิ้ว สูง8นิ้วนะครับ แล้วก็ลึกคือใส่ของได้นะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ2 นิ้วครับลึก2นิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะตัวนี้จะเป็นผ้าแบบว่าผมเรียกไม่ถูกนะเป็นผ้าตัวนี้นะครับ ก็จะมี2ช่อง2ซิปแรก1ช่องซิปอยากข้างบนอีก1ช่องนะครับ ผลิตรอบเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลย อ้าวป้ายหาย ราคานะครับราคา890 บาทนะครับ890 บาท มี2สีนะลูกค้า สีผมเรียกสีครีมแล้วกันครีมขาวครีมนะครับกับดำนะครับ <coughs> ผมมีหน้าร้านนะครับผมไม่ขายของปลอมนะครับ ลองดูนะครับร้านก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ